สบายดีเด้อสบายดีเบิดสู่ผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวชื่นเด้อ พ้อเห็ดแล้วสุเจ้าไผว่าอยากให้ข้อยไปหาเห็ดนะ นี่ ขี่รถมาอันมันสิเมือบ้านกับน้องเกมเด้อนะ พ้อเห็ดในข้างทาง อุ้ยดีใจแฮงเห็ดปวกเดี๋ยว ร้อย จกเอาถั่วดินออกจากกระตาเด้อลูกเอากระตามาดูแม่สิเก็บเห็ดเร็ว ลงจากรถนะลูก อุ้ยขี่รถกายทางเลยเห็น มานี่ เลี้ยในทางเมือบ้าน ขี่กายแล้วแต่ว่ารถมา ยกออกลูกมังถั่วดินออกจากกระตานะ แล้วกระตามาลูก ยกออกตั้งไว้ เร็วๆฝนสิห้ำเขาแล้วฝนก็สิห้ำเพราะฝน อืม เร็วๆลูก เร็วๆเราสิมาเก็บน้ำแม่อยู่ เอาแม่แม่ยกออกหมวกอีกแล้วจ้ะโอ้ยยุง นี่ซุมเจ้าเห็ดปวกอันนี้เห็ดปวกพาน ถ่ายรูปไปก่อน อุ้ยได้แล้วได้เก็บเห็ดแล้วอุ้ยคิดว่าเห็ดผีเบื่อได้นี่นะเนี่ยบ่โฟกัส เอ้ย บ่มีมีดบ่มีหยังเลย ขี่รถมาแต่บ้านซื่อๆนี่ ใส่ อุ้ยดินกระแดงนี่ก็ยังออก นี่ อุ้ยแตกซ้ำ นี่ อยากเว้าดังๆอยู่ซื่อเจ้ามันอยู่แต่มันใกล้เที่ยงเขาเจ้า อึ๊บ ผู้ทางเทิงผู้ก็มีเดี๋ยว ไปเบิ่งทางเทิง นี่ เห็ดปวกพานเห็ดปวกแดง ถ่ายรูปก่อน อืม ได้ดอกเด้อเอาฮอยเขาเจ้าเก็บบ่วะนี่ ฮอยเขาเจ้าเก็บหรืออัน ฮอยกิน อย่าลายตาเด้อสุเจ้าเอ้ย อดเบิ่งไปซะก่อนเด้อ กดติดตามให้ช่องผ่านไวๆในเด้อจั่งสิได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ อุ้ยงามอย่าลืมถ่ายรูปแป๊บ <laughs> เสียไว้คือเก่าถ่ายรูปก่อน มือใหม่ถ่ายคลิปก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ อาจสิยังเว้าบ่คล่องแคล่วปานใด ตอนซ้อมไว้น่ะมันเว้าได้อยู่แต่ว่าพอถ่ายอีหลีแล้ว มันลิ้นมันบ่อยากไปนำ <laughs> โอ้ยเสียดายเด้ดอกจุ่มเฮ็ดจั่งใด บ่มีแนวจิ้มโอ้ยยุงก็พอยุง โอ้ยงามอีหลี คลิปนี้อยากให้สวรรค์เป็นคนมาถ่ายเด้ คลิปเก็บเห็ดนี่ ช่วงนี้มันเห็ดบ่ออกคันสวรรค์ถ่ายวิวคือสิดี แต่ว่ามันอั่นอยู่ไกลแฮงฝนก็สิตกฟ้ามาอุ้ยนี่ ฮอยเขาเจ้าเก็บเด้อนี่เนาะนี่ เออ ผู้ทางผู้ก็มี ร้อยอย่าให้ยุงจับเด้อลูกเด้อไล่ยุงหน่อยเด้อ นี่มันคือเหลือมนะนี่ นี่ นี่ ร้อยเข่ามาได้แนวใดลูก ป้าดอกนี่ นี่นะ งามอะไร
เออคืออะไรเห็นหลายแท้
เห็นหลายเลยเห็นอยู่ลูก อึ๊บ อืม เห็ดปวกพาน ยับออกดูลูก มาใส่อีก พูดทั้งพูด เดี๋ยวปิดก่อน นี่ดอกหนึ่ง อึ๊บ อุ้ยขายาวเลยแล้วเห็นแล้ว
อุ้ย เห็นแล้ว
ใส่ ลูกสาวก็จะเข้ามานะมานั่งลงเอาไม้แทงเด้อ เอามาใส่บ่เห็นหนน่ะสบายดีป้าลุงดูลูกล่ะ
สบายดีป้าลุงมีมีอาชมาเก็บเห็ด
เอาว่าดังๆเด้อลูกบ่มีคนดอก
สบายดีป้าลุงมาเนี่ยเฮาสิมาเก็บเห็ดเด้อเฮาเห็นเห็ดมาหลาย
โดย โดย
นี่
มาเก็บเห็ดนะมีรอยเด้อค่ะ
มาเก็บเห็ดนำไรเด้อ
<laughs> เลี้ยวหาดูลูก ย่างอยู่ทางหลังอีแม่นี่ นี่ออกในแคมทางเลยคันบ่ออกในแคมทางก็คือสิบ่เห็นดอก นี่ รถจอดนี่ ถ่ายรูปเฮ็ดหน้าปกแป๊บนึง เห็นแล้วอึ๊บดึงยากเนี่ย โอ้ยอย่าติ้งอย่าติ้งนะนะมันถือกล้องแม่ลูก อึ๊บ
อุ้ย
อุ้ยเราเห็นบ่ลูก
อืม
มาใส่ใส่ผ้าปลาลุงไปเบิ่งแหน่ มาใส่เบิ่งเปิดใบตองออกก่อน เออแม่นอลี โอ้ยใบตองเอ้ย เห็นใจผู้ขาในแห่งกันยังถ่ายบ่เป็นโอ้ยห้อยเขาเจ้าเก็บด้วยนี่ สงสัยห้อยเก็บแต่มื้อวานแต่มื้อนี้มันออกลำ โอ้ยคือได้ฮอดตีน อืม
เด็กเก่งบ่ได้หาเห็น
เก่งหั่นแหละลูก ไปพาไปหาอีกก่อน โอ้ยบัดหาอะไรแล้วก็เบิดเท่านี้ สิบกว่าดอกสุเจ้า พอได้ปิ้ง เอามาปิ้งให้ลอยกิน <laughs> อะเอาเอามันขาดจะได้ลูกทงถั่วดินนะ หิวไหมลูก ตั้งไว้ อืม <laughs> ฮ้อนบ่ ยุงจับหน้าผากบ่จักเดี๋ยวมาดู หัวจนยองเบิดแหล่งแล่นเล่นกับไอ้ทำ ย่องเลาแหน่เด้อซุเจ้า เราอยากให้ย่องว่าเราเก่ง <laughs> เบิดแล้วเห็ดก็ซุเจ้าเอ้ยได้สิบกว่าดอก พอได้ปิ้งป่น มาฮอดนี้ก็สิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามแหน่เด้อ เนาะ บอกป้าลุงนะ
ฟัง
ฝากติดตามร้อยแหน่เด้อป้าลุง
ฝากติดตามและอย่าเด้อป้าลุงกดไลค์กดแชร์นำ
โดยไปแล้วสบายดี สบายดีนะลูก